โอเคครับวันนี้พระเหรียญ เป็นพระเหรียญ ทางภาคเหนือเนาะ
อ่า
ถ้าบอกพระองค์นี้แล้วไม่มีใครที่ไม่รู้จักเลยนะในภาคเหนือ หรือในประเทศไทยเราก็น่าจะรู้จักว่าอันนี้คื
ในหมู่นักนิยมสะสมพระเครื่องอ่ะยังไงต้องรู้จักท่านอยู่แล้ว
อ เนาะแล้วก็จีวรท่านเห็นไหมครับก็ดูแตกต่างจากทางภาคกลางเราเห็นไหมครับนะมีคลุมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่า
อันนี้ก็คือ
เพราะว่าภาคเหนืออากาศมันเย็นไง
ใช่อากาศมันเย็นเนาะ อันนี้คือ ครูบาศรีวิชัย
ใช่
พ.ศ.
2482
2482เนาะ อันนี้ไม่รู้ว่าเหรียญรุ่นไหนครับเนี่ย
อันนี้เป็นรุ่นแรก
อันนี้รุ่นแรกเลยเหรอ
เออรุ่นแรก
โอ้โหเหรียญยังสวยอยู่เลยนะ
เพราะเหรียญของท่านเนี่ยที่ว่าสร้างกันที่จะมีทันท่านเนี่ยมีอยู่แค่สองรุ่น
อ๋อเหรอ
เออมีอยู่แค่สองรุ่น
คือรุ่นหนึ่งรุ่นสองท่านเองเหรอ
อ่าแค่สองรุ่นเท่านั้นที่ทันท่านนะ
โอ้โหเหรียญรุ่นนี้ก็หายากมากเลยสิ
อืม
ออก2482เอออันนี้นี่วัดที่ท่านอยู่นี่ผมเคยดูประวัติท่านบ่อยนะเคยไปดูที่วัดท่านด้วยท่านน่าจะอยู่ที่อะไรวัดบ้านปางหรือเปล่าอำเภอลี้อะไรนี่แหละจังหวัดลำพูน
อ่าจังหวัดลำพูน
ผมเคยขึ้นไปดูพิพิธภัณฑ์ของท่านที่นั่นด้วย เนาะ
อ่า
แต่ ผมไม่รู้นะว่าเรื่องปาฏิหาริย์ท่านอะไรมีเยอะเยอะมากมายหรือเปล่าแต่ว่าถือว่า เป็นพระเหมือนเป็นพระบุกเบิกทางภาคเหนือเลยเนาะ
เพราะว่าท่านเป็นผู้นำที่ว่า นำพวก ชาวบ้าน
ชาวบ้าน
พุทธศาสนา
ประชาชน อืม
นิกชนอะไรพวกเนี้ยไป ทำทางขึ้นดอยสุเทพอะ
อ๋อ
ทำบันไดทางขึ้นดอยสุเทพเลยพระธาตุดอยสุเทพอะที่จังหวัดเชียงใหม่นะ
อ๋ออ๋อ
อ่า เพราะว่าท่านเป็นถือว่าเป็นจุดศูนย์รวมของทางภาคเหนือก็ว่าได้
อืม อืม
อ่า เพราะว่าท่านเคยต้องสังฆาธิการก็นี่แหละเรื่องที่ว่าหาว่าท่านสะสมผู้คนอะไรพวกนี้ไง
อ๋อสะสมผู้คนแล้วก็เรื่องของ
อ่า
เหมือนกับว่าตอนนั้นสมัยก่อนนู้นน่ะแล้วคือเรื่องของการบวชด้วยหรือเปล่าการบวชพระเณรด้วยหรือเปล่า
ก็คือแบบว่ายัง อ่าใช่
ใช่ไหม
เพราะว่าท่านไม่ได้เป็นพระอุปัชฌาย์ไง
เอ อแต่
ใช่ไหม
อืม
เออเพราะ
อืม
ก็คือแบบว่า
อืม
หาว่าไอ้นี่ท่านบวชโดยพละการก็โดน
เออ
พระสังฆาธิการอะไรพวกเนี้ยฟ้อง
แล้วก็ให้เข้ามากรุงเทพอะไรเงี้ยนะอะไรเงี้ยหลังๆนานา
<laughs> ก็มีแล้วก็ แบบว่าเหมือนกับบอกว่ายังไงอะเราก็ไม่รู้นะว่าเขาคิดกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าสมัยก่อนก็ยังปกครองนะเพราะว่าท่านเป็นพระอยู่ในสมัยรัชกาลที่ห้านะ
อืม อืม เหมือนกับแยกเขตการปกครองด้วยนี่ทางกรุงเทพก็จะเอาแบบนี้แต่เนี่ยทางภาคเหนือศิลปวัฒนธรรมหรือกำหนดกฎเกณฑ์เขาประมาณอย่างนี้อย่างนี้เลยมัน
อ่า อ่าก็คือแบบว่าไอเนี่ยแบบว่าเหมือนกับแบบว่าเราเป็นพระเราบวชมานานแล้วเราพรรษาเราเยอะแล้วถึงเราจะ
อืม
ไม่ได้เป็นพระอุปัชฌาย์หรืออะไรเงี้ยก็คือแบบว่าเหมือนแบบว่าชาวบ้านเอาลูกเอาหลานมาให้บวชเณรบวชอะไรเงี้ยท่านก็บวชให้ไง
อืม อ๋อแล้วมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการปกครองของทางสงฆ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ๋อเพราะผมก็เคยฟังประวัติท่านทาง
เออ อืมอืม
YouTube อยู่เหมือนกันว่าเนี่ยท่านก็จะถูกสังฆาธิการเรื่องเกี่ยวกับการบวชเนี่ยแล้วการแบบว่าตีว่าท่านสะสมผู้คนหรือนู่นอยู่นี่แต่
หาว่าจะคิดกบฏอะไรประมาณนั้นแต่จริงๆในความเป็นจริงแล้วมันไม่ถึงขนาดนั้น
อืม อืมอืม ไม่ใช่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 ขนาดหรอก
เออ คือแบบว่าญาติโยมหรือว่าเขานับถือนะชาวบ้านเขานับถือ
อืม อืม
เพราะว่าเห็นวัดปฏิบัติของท่านไง
อืม อืม
อืม
เพราะโดยพื้นเพท่านเป็นรู้สึกเหมือนเป็นพ่อแม่ท่านเป็นรู้สึกเหมือนเป็นชาวเขาหรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอะตอนที่ท่านเกิดขึ้นมาแล้วก็อะไรนะท่านเกิดขึ้นมาแล้วก็ คืนวันที่ท่านเกิดอาจจะมีฟ้าร้อง ดังสนั่นแล้วก็พ่อแม่เลยตั้งว่าอินเฟืองหรืออะไรประมาณนี้นะถ้าจำไม่ผิดว่าอินเฟืองแปลว่าฟ้าฮ้องหรืออะไรนี่แหละ
อ่า อืม
นะท่านก็ในการเกิดในการใช้ชีวิตของท่านก็มีปาฏิหาริย์มีอะไรหลายอย่างเนาะ
ใช่
เนี่ย ก็คือคนมีบุญญาธิการมาเกิดอ่ะแล้วท่านก็เป็นในนั้นตั้งแต่เด็กที่ว่าไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตพ่อก็ต้องไปหา อะไรนะเหมือนกับว่าไปหากินอ่ะต้องไปจับของป่าไปจับปลาจากท่านก็แบบปล่อยเรื่อยเรื่อยอะไรเงี้ยเพราะจิตท่านแบบมีเมตตาไง
อ่า
อะไรประมาณเนี้ยที่ผมคอยเคยได้ยินมาเนาะ
อ่า
น่าจะประมาณนี้ เนาะโหนี่เป็นพระรุ่นแรกก็ถือว่าสวยมากๆเลยนะเพื่อนเพราะว่า เนี่ยริ้วรอยมันไม่มีเลยแล้วก็เหรียญสวยมากเลยเนี่ยเหรียญเนื้อจริงๆเนี่ย เนื้อของเหรียญเนี่ยยังสวยมากเลยสีสันเนี่ยครับ นะครับแล้วก็ชัดเจนมากแล้วก็สไตล์พระทางเหนือก็จะคล้ายๆเอาจีวรมาห่มอยู่ที่ไหล่นะ
อ่าห่มดองไงคือแบบว่าคุมหมดอ่ะ
เนาะ ใช่ใช่เพราะว่าอาจจะเป็นด้วยอากาศทางภาคนู้นน่ะ
อ่า
ในสมัยก่อนคงจะหนาวเย็นมากเนาะใช่
มันหนาวไง ยังไม่โดนภาวะโลกร้อนเหมือนตอนนี้เทคโนโล
อืม อืมอืมอืม
ยีอะไรยังไม่ได้มีเยอะ
ครับแล้วถึงแม้พระทางเหนือถึงแม้ยังสมัยนี้ก็แล้วแต่นะก็ยังมีการครองจีวรลักษณะเนี้ยอยู่ให้เห็นอยู่บ่อยๆนะเวลาท่านแบบจะแบบถ่ายรูปหรือจะทำอะไรก็จะเห็นเป็นลักษณะนี้อยู่เยอะอยู่
ใช่ อ่า
นะครับก็จะเป็น เหมือนกับเป็นอัตลักษณ์เป็นบุคลิกของพระทางด้านภาคเหนือ นะครับนี่เหรียญท่านก็ค่อนข้างมีน้อยมากเลยครับ
ก็ น่าจะอยู่จำนวนประมาณนะ มันประมาณไม่ได้อะนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ไป
อืม นี่เราก็ไม่ได้สืบค้นศึกษาอะไรมากใช่ไหมครับ
ศึกษาอะไร เออเพราะว่าเราเห็นเป็นเหรียญที่เรามีอยู่แล้วเราก็แค่ว่าเราก็เก็บเก็บเก็บไว้
อืม อืม อืมโอ้นี่ก็เพื่อนก็มีเหรียญที่เป็นรุ่นหนึ่งนี่เยอะมากนะแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยๆค่อยๆค้นมาเนอะเนี่ยที่วางอยู่เนี่ยยังเป็นเหรียญรุ่นหนึ่งอีกหลายรุ่นอยู่เนาะที่เก็บรักษาเอาไว้เนี่ยเดี๋ยวเราก็ค่อยๆมา
อ่า
เอามาแบบให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะได้ชมได้ดูเป็นไอ้นี่กัน นะครับเป็นอะไรนะเป็นบุญตากันแล้วกันเนาะบางคนอาจจะวิทยาทานเนาะ
อ่าเป็นวิทยาทานกันไป
บางท่านอาจจะไม่ได้เห็นตัวเป็นๆจริงๆเนาะอาจจะเห็นแต่ในรูปอะนะเขาถ่ายเป็นรูปภาพเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นะครับแต่อันเนี้ยเรามีของที่เราเก็บเอาไว้อยู่เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกัน
เราเก็บเราสะสมเพราะว่าถ้า
อืม อืม
เราเป็นพวกที่แบบว่าซื้อมาขายไปก็คงไม่ได้
เออไม่ได้มีละ
ไม่ได้มีเรา
คงน่าจะไปหมดแล้ว
ก็คือบอกว่าเราก็เก็บเราก็แค่ว่าเอาออกมาเห็นว่าเดี๋ยวนี้มัน
อืม อืม
มีทางโลกโซเชียลมันไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องไอ้นี่ไง
อืม
เพราะเมื่อก่อนนี้เวลาคนอยากดูนี่ก็จะมาขอดูมาอะไรเงี้ยถ้าคนรู้จักนะ
อืม
เพราะว่า มาหลังๆนี้ก็คือว่าเราก็เอามาลง เผยแผ่ให้เพื่อว่าบางคนอยากรู้อยากดูอะไรเงี้ย
นี่ข้างหลังนี่ก็เป็นยันห้านะอย่างเงี้ยเนาะ
อ่าใช่
เนาะนะยันห้าเนี่ยเหมือน
เขาจะเรียกยันห้านะโมพุทธายะพระพุทธเจ้าห้าพระองค์
เออ เออ
ใช่ไหม
แล้วข้างหลังเนี่ยอักขระเนี่ยเหมือนแบบเป็นภาษาแบบ เหมือนเป็นภาษาทางเหนือเนี่ย
อ่า
มันเป็นภาษาทางเหนือ
อ่าล้านนาล้านนา
เออล้านนาเออ เป็นเก๋ไก๋มากเลยนะผมว่าสวยมากเลยแล้วก็ ผมว่า ตัวองค์ท่านน่ะชัดเจนมากเลยครับ ดูหน้าตาดูจีวรดูอะไรเนี่ยชัดสวยมากเลย โอ้เป็นเหรียญที่หายากเหรียญหนึ่งเลยนะผมว่าผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันเนี่ยเพิ่งมาเห็นครั้งแรกเนี่ย นะครับ ก็ มาให้เพื่อนๆได้ชมเนาะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์หน่อยนะครับกดถูกใจแล้วก็ติดตามช่องเราด้วย นะครับก็จะได้เห็นพระ ดีๆนะครับพระหายากๆนะเครื่องรางของขลังนะครับพระเก่าๆที่เรามีสะสมมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้พระเราเยอะมากเลยเดี๋ยวเราจะค่อยๆค่อยๆนี่ครับเดี๋ยววันนี้จะถ่ายไม่หมด นะครับเพราะวันนี้พระเยอะมากจริงๆเลยยังไงก็คอยติดตามพวกเราแล้วกันนะครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยววันนี้คลิปนี้เราขอไปแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ